อย่ากัด ต้องใส่เสื้อละ
ตะกี้กับบ่ใส่ให้
มันสกปรกลูก เข้าหน้าหนาวหมอกเยอะ ต้องใส่เสื้อ
อย่า
มันมาละ มันมาละ ไอเหนียวมาละ หนีละหนีข้าวเหนียวละ
ใส่เสื้อตะกี้ก็จะบ่เปื้อน
มันใส่เสื้อมันไม่อยากลงในบ้านเนี่ย มาละ ไอ้วายร้ายมาละ
ลูกกูยากอยู่
เล่นว่าเลิก เล่นว่าเลิก เล่นว่าเลิก
มันดูแทบตอนเด็ก โอ้ลูกกูจะขึ้นย่านแล้วเอาขึ้นมาแล้ว
เขาว่าอยากเล่นละ
ขึ้นมาแล้วย่านแล้ว เมื่อยแล้วย่านแล้วเมื่อยเหมือนกำลัง ข้าวเหนียวไปเลยข้าวเหนียวไปเลยน้องไม่เล่นแล้ว
น้องไม่เล่นแล้วลูก
พอแล้วน้องมันเหนื่อย
ฮั่น น้องไม่เล่นละ นั่น เห็นไหม เขาไม่เล่นละ เหนียว เหนียวอดเลยไม่มีเพื่อนเล่นละ เขาไม่ให้เล่นด้วย เขาจะเล่นกันสองตัว เจ้าของเล่นแรง เบิ่งความสามารถของมัน อยู่เฉยๆก็ไม่เป็นล่ะ เดี๋ยวเอ้ย หั่นเมีย เป็นซ่องเมีย ตะกร้านะเมีย ข้างล่างเมีย
กัดเพื่อกาแฟ
แน่ ตัวแทนข้าวสาก ตัวแทนข้าวสาก จะเอาแต่ก้อนน้ำแข็ง มามา มา มา มาเร็วยายให้เร็ว เนี่ย
ขวดไงโพด
เอาบ่ได้ แบ่งก่อนลูกแบ่งก่อน อุ้ย <laughs> มันขาดไปแล้ว ตัวแทนข้าวสาก
แบ่ง
เอามาแบ่งก่อนลูก เอามาแบ่ง แบ่งเหนียวด้วยเร็วๆ แบ่งพี่เหนียวด้วย แม่สวยไม่กิน เอามาแบ่ง มาแบ่ง ต้องเอาสาดไปปูของคุณละ มันมักไปนอนเลยเนี่ยพุ่น
แล้วสารไม่รู้ปูนี่พัดลมเนี่ย ปูรุ่นนี้เลย นี่ ทำไมเขากล้องนี่อ่ะ
เอาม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 า
เอาลูกอันน้ำแข็ง อ่ะนี่เฮ้ย
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้เจ้านำ
ไปเถอะ คุณเฮียนผมน้ำแข็งข้านไปเอา
หน้าหนาวยังจะกินน้ำแข็งอีก ของข้าวใหม่อยู่ไหนของข้าวใหม่อยู่ไหน มานี่มานี่ของข้าวใหม่อยู่นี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 ่